บรรยากาศหน้าตาชั่งครับ เวทีมวย ราชดำเนินศึกเพชรพชระ วันที่ 24 เดือนกันยายน 2563 ครับ เหมือนเดิม <laughs> นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ กดติดตามกด Subscribe กับช่องนี้ด้วยหวังว่า อยากจะให้มันถึงสัก ก้าวแรกไป เอาสัก 5,000 ก่อน <laughs> 5,000 ไม่รู้จะได้ไหมนะครับ เราต้องฝากเพื่อนๆมาติดตามกัน
อย่าชะเง้อดิ โอเคขออนุญาตครับหนึ่งสอง พี่ถ่ายต่อ
ถ่ายไหมครับ ไม่มีนะครับ เรียบร้อย นะคู่นี้
แนะนำตัวพี่หน่อย
ครับสวัสดีครับชาละวันง้อบางกะปิครับหรือสอสมัยครับ
ไฟนี้ไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ไฟต์นี้ซ้อมมาก็รู้ตัวประมาณ20กว่าวันครับ20วัน
แล้วซ้อมอยู่ที่
สอสมัยครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ซ้อมคู่ซ้อมแล้วมั้ง
ก็ก้องธรณียอดศิลา
ก็คู่ซ้อมคู่ซ้อมให้เราเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ครับผม 26ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
168ครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ปล่อยก็ประมาณ63
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็บูดุดันครับ
แล้ววันนี้เราเจอรุ่นน้องเนาะ
รุ่นน้อง
เก่งกาจแต่สูงเหลือเกิน
ครับผม ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยน้องเข้ามาป่ะ
ก็ศึกษาฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไม่รู้ครับเอาลูกชนอย่างเดียว
ต้องเบี่ยงเข้าไปใกล้เนาะเพราะไม่งั้นทหารนี่โดนยาวเลย
ครับผม ก็โดนแข้งซ้าย
แล้วไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ใคร
ต่อยกับหยกชัยครับพีเคไออะไรแสงชัย
เป็นไงวันนั้น เป็นไงวะ
ก็พลาดโดนน็อก
อ๋อไปพลาดที่นั่นต่อยไว้ที่ไหน
ที่ยากเลย
อ๋อที่นี่เมื่อ2 เดือนนั้นได้
เมื่อประมาณมีนา
อ๋อก่อนโควิดแล้วก็เลยได้หยุดยาวเราได้ขยับมั้งยัง
ครับ ยังเลย
อ๋อไฟต์นี้ไฟต์แรก
ครับไฟแรก
แล้วเรื่องระบบหายใจนี่เป็นไง
ก็รอดู ตอนเย็นครับ
ก็ต้องค่อยๆไปเนาะเร่งไม่ได้ใช่ไหม
ครับวางเกมมา ครับ
อ่ะงั้นเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวสงขลาช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ เก่ง
ซ้อมมาสงขลา
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมที่ค่ายมวยรุ่งเรือง
อยู่ที่ชลบุรีเอ้ยใช่ไหมชลบุรีพัทยาเนาะ
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นู่น
มียอดปิติธงชัย
กับพวก
ก็พวกฝรั่งในค่ายช่วยกันครับ
อ๋อในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
18 ปี
เราสูงเท่าไหร่เนี่ยสูงเท่าไหร่
สูงประมาณ175
น้ำหนักไปปล่อยมากี่กิโลครับ
ปล่อยมา ประมาณ62 63
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยครบเครื่อง
แล้วอย่างวันนี้เราเจอรุ่นพี่นะชาละวัน เคยเจอพี่เขาไหม
ยังไม่เคยเจอ
อ๋อไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยพี่เขามาปะ
ดูครับมวยดุดันเตะขาต่อยหมัด
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็รอดูบนเวที
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะอย่างไฟต์ล่าสุดนี้เรามีต่อยไว้ก่อนไหม
ไปเรื่อยๆ ต่อยเพิ่งต่อยเดือนที่แล้ว
วันนั้นเจอใคร
แต่นั้นเจอกับ
จำได้ไหม
จำไม่ได้
ต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยที่
ที่
ราชดำเนิน
ราชดำเนินนะ
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่สวัสดีครับ
127
แล้ววันนี้
วันนี้130
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเนาะ
ไม่มี
สบายสบายแล้วเมื่อเช้าสอบแล้วเกินไปเท่าไหร่
เกิน2 ปอนด์ครึ่งครับ
อ๋อมันก็สบายอยู่แล้วเนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดหนองคายครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้เก่งกาจเพชรเมืองครับวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับขอบคุณมากน้องชาย
วันครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
สจเล็กเมืองนนท์ครับ
อ๋อมาซ้อมที่สจเล็กแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมที่นั่น
ฟ้าบุญมี รักจิ๋วที่ได้ก่อน
อ๋อก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ครับ 21 ปีครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
166ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
56 57ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ อีสานเหนือ
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ไฟต์แรกเลยและได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ครับไป ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยเตะครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
เดี๋ยวก็เดินเตะเข่าครับ
อ๋อคือเดินชนเข่าเลย
ครับ
แล้วไฟต์ล่าสุดนี่เรามีต่อยไว้ที่ไหนไหม
ต่อยอยู่ต่างจังหวัดครับ
อ๋อไปต่อยต่างจังหวัดก่อนโควิดหลังโควิดเนี่ยนะ หรือว่าก่อน
ก่อนโควิดครับ
โควิดต่อยไว้ที่ไหนครับวันนั้น
ต่อยร้อยเอ็ดครับ
อ๋อเป็นไง
แพ้วีดินครับ
อ๋อไปพลาดแพ้เขา วันนั้นเวทปล่อยๆใช่ไหม
ครับไปปล่อย
อ๋อก็คือแต่มาวันนี้เราเป็นน้ำหนักชั่งน้ำหนัก
ครับ
แล้ววันนี้เราสอบไปแล้วเกินเท่าไหร่
เป็นอีกคนกว่าครับ
ก็สบายๆนะไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหาครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ขอพี่น้องชาวบุรีรัมย์ช่วยมาช่วยเชียร์ครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
ครับขอบคุณมากน้องชาย
มวยคู่ที่หนึ่งของรายการครับ
โอ้โหรูปร่าง
โอปติโท
น่าจะประมาณ เกือบ10 เซน
เท่าไหร่อ่ะ
เกือบ10 เซนไม่เท่าไหร่ ไม่มันสูงเท่าไหร่เขา
<laughs> สูงเท่าไหร่
ไม่ได้ถามนะ
อะไร
สูงเท่าไหร่
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ มือครับแล้ววันนี้เราเจอกับหนึ่งพิชิตเคยเจอกันไหม
ยังไม่เคย
อ๋อไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ก็ดูบ้าง
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวย เหลี่ยมเหลี่ยมเยอะครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เตะก็วัดกันเลย
อ๋อวัดเลยนะอย่างไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่
ที่อตกเอ้ยไม่ใช่ที่สนามมวยใช่ใช่ครับ
รังสิตป่ะ รังสิตเนาะวันนั้นเราเจอใครนะ
เจอชั่วโมงเพชรครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อก
ชนะน็อกเข้ามาแล้ววันนั้นเราต่อยเวทเท่าไหร่
127
แล้ววันนี้
ก็120
อ๋อสบายๆเลยเมื่อกี้สอบไปเกินเท่าไหร่
เกินจุดหนึ่ง
โอ้โหเดินไปเดินมานี่ผ่านแล้ว
ใช่
นะ เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดเลยครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับก็วันนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้สู้เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนนะครับผมขอบคุณมากครับน้องชายครับผม
สวัสดีครับผมเพชรน้องฟอร์มนายแพทย์เวชน
ครับผมเป็นคนจังหวัดไหนเอ่ย
อุบลครับ
อุบลเนาะ วันนี้เราเจอกับใคร
เพชรภูผาครับ
เพชรภูผาเคยเจอกันมาก่อนไหมครับ
ยังครับ
เคยดูเกมการชกเขาไหม
เคยครับ
เขาเป็นมวยสไตล์ไหนยังไง
น่าจะเตะต่อยครับ
เคยดูเทปมาใช่ไหมแต่ยังไม่เคยชกกันหรือเคยชกกันแล้ว
ไม่เคย
ไม่เคยเลย เอา3ฟอร์มหลังหรือว่าเอาฟอร์มหลังๆเราสักไฟต์หนึ่งเราชกที่ไหนยังไง
ชกที่ราชดำเนิน
ราชดำเนินเป็นไงบ้างครับ
ชนะ
ชนะมาน้ำหนักไหน
110
104
110
110เฮ้ยวันนี้เราชกเท่าไหร่121เลยเหรอ โอ้โหจาก110ขยับมา121นี่แสดงว่าเอฟเฟกต์โควิดใช่ไหมเนี่ย
ครับ
นะ แล้วเป็นไงครับการฟิตซ้อมเรารู้ตัวกี่วันสำหรับรายการนี้
หลายวันครับ
เอาจริงกี่ประมาณ เดือนไหมเดือนหนึ่งได้ไหม ประมาณ14วันอาทิตย์หนึ่ง หรือยังไง
ประมาณ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
นะแต่ว่าเราก็ฟิตซ้อมอยู่แล้วเตรียมตัวมาอยู่แล้ว ฝากแฟนๆติดตามหน่อย
ฝากให้ ชาวอุบล เป็นกำลังใจให้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่เอ่ย
55
55เนาะโอเคครับขอบคุณมากครับ เทรนเนอร์เสียนะครับพี่น้อง เทรนเนอร์เสียนะมาจากบางกะปิเลย นะสำหรับชาละวันครับ ฝากพี่น้องครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับอยากได้สัก 5,000 Subscribe ครับ สำหรับช่อง Sor phattanachai ตอนนี้ผมเปิดมาอีกช่องหนึ่งนะครับก็ฝากกดติดตามอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดกันไว้เผื่ออีกช่องหนึ่ง ต้องบอกว่าเผื่ออีกช่องหนึ่งโดนแบนนะ เพราะว่า ก็น่าจะมีหลายๆอย่างครับเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากเพื่อนๆนี่แหละครับที่คอยรับชมกันอยู่ให้มากดติดตาม นะครับเป็นกำลังใจให้กันใหม่ <coughs> โอ้ย ขี่กระเทอค่าข้อนะครับมาเป็นกำลังใจให้กันใหม่
เมื่อเรามีโซนของเขานี่ ไม่น่าถึงว่ะ มันไม่มีใครถึงตอนนี้มันต่อยน้ำหนักเยอะเกิน แค่กิน3แข้งตัวหนึ่งมันไปดูตาอย่างเดียว ตัวเตี้ยน้ำหนักเยอะอย่างนี้ไปต่อย138
138
รอบชิง140เลยเนี่ย
นะครับก็รายการมวยวันนี้ก็ นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินเดี๋ยวผมพาเดินออกไปดูบรรยากาศด้านนอกด้วยกันครับ ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ถือเป็นศึกที่ ศึกใหม่ๆนะแต่ว่าคนก็หน้าเดิมๆครับหน้าเก่าๆครับเป็นทีมงานเก่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร
ช่างกันดูการชั่งกันต่อเลย
นี่นะเป็นบรรยากาศการชั่งครับผมพามาดูอย่างนี้ทุกเช้าเลยครับ ก็เวทีมวยราชดำเนินนี่มีแน่นอนทุกเช้าครับเพราะผมอยู่แถวๆนี้นะ <laughs> แล้วก็มาทำงานด้วยต้องบอกว่ามาทำงานด้วย
ช่างต่อแล้วครับ
ครับ
นี่คือคู่มวยของวันนี้ครับศึกเพชรพัชระ
เดี๋ยวมาดูนะครับมาดู เพชรภูผาเดินทางจากบ้านแม่สวดตำบลแม่สวดอำเภอสบเมย
เพชรภูผาศิษย์เจ๊แดงครับ เป็นมวยแทนนะ
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
แทนยกคู่เลยคู่ 3 ของวันนี้เพชรภูผาเจอเพชรหนองคอม
วันนี้มาชกในศึกเพชรพัชระคู่ที่
นี่เป็นภูผามาแทน
3เพชรภูผาครับ
121 ปอนด์
โอ้
ผ่านครับ
ไม่เห็นหลายวันเลย
เพชรภูผาชั่งน้ำหนักผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับ
เพชรภูผาผ่านแล้วครับ
เดินทางมาไกลกว่า1,000 กิโล จะนั่งเครื่องมานะครับแบบสบายๆ
นี่แหละหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้เห็นนะครับบรรยากาศอย่างนี้
แทนเจ้าเด่นกับแทนเจ้าเหรียญ
แต่ว่า มันก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นประจำอยู่แล้วนะครับ ในชีวิตผม <laughs> อยู่ตรงนี้มา2 ปีได้แล้ว
ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ
มาเพชรภูผาอยู่บ้านนี่มาจากเชียงใหม่เลยเหรอ
ครับอ้าว
มาจากจังหวัดไหน แม่ฮ่องสอนโอ้ยเราเป็นพูดภาษาปากยอได้ก่อนมาเอาของไว้ก่อนเนี่ยคุยกันหน่อยเอามาเช้าเช้าผ่านแล้วเอานี่คุยไป
อ่า อ่า เออ ถ่ายพร้อมพี่เคเลยให้พี่เคสัมภาษณ์
มาทีนี้ถอดเสื้อก่อน
อืม
โชว์กล้ามหน่อย
อ่า
อู้จะอีอาจจะได้สวัสดีครับแนะนำแฟนบอลมวยกัน
<laughs> อ่า
วันนี้เรามาแทนรถตัวกี่วันเอาจริงๆอ๋อเรามีรายการอยู่ล่วงหน้าไหมอ๋อแต่โดนจับมารายการเพชรพระเจ้านี่ก่อน คู่ต่อสู้นี่เราเคยปะทะมายัง เห็นฟอร์มก็ยังเห็นฟอร์มก็ไหม ไม่ต้องดูพลุไม่ต้องดูอะไรเลยเหรอ แล้วเราเป็นมวยไงมวยหมัดไหมส่วนมากเหนือในมวยหมัดมวยบู๊ หรือเรา fighter ก็ได้หรือว่าฝีมือก็ได้หรือยังไง ได้สองอย่าง เราเสียเปรียบรูปร่างไหมหรือว่าเราเห็นก็ยังเช้าเห็นก็ยัง เป็นไงสูงกว่าไหม
ถะถล่มครับดีทั้งคู่
แต่ว่าไม่หวั่น ล่าสุดเราชกไว้เดือนไหนเนี่ย
ช่วย เดือนก่อนแล้ว
เอามากลับมาหายใจครั้งนึงแล้ววันนั้นเจอใคร
เจอ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ไม่ได้ชั่ง
อ๋อชกต่างจังหวัดหยิบสดที่ยกต่างจังหวัดนะ กินนิ่มมาเลย
ครับผม
นะพออยู่บ้านนอกเนี่ยมันไม่ต้องชั่งนี่เราชกในกรุงเทพแล้วกินบ้านนอกนี่กินนิ่มเลยปล่อยน้ำหนักของเราเท่าไหร่
54
แล้วเราเก็บตัวเราที่ไหน
เก็บตัวที่สิทธิ์เจ๊แดงครับ
สิทธิ์เจแดงมีใครปั้มอะไรในค่ายนะมีใครบ้าง
มีพี่เพื่อนๆแล้วก็เหนือเพชร
หลายคนก็ปั้มมีฝรั่งไหม
ไม่มี
ไม่มีฝรั่งเลยเพราะมันไกลนะ เอาไหนคู่ชกอยู่ไหนคู่ชกมันไม่ใช่ชั่งน้ำหนักยังไง
เพชรหนองคอม
เอาน้องเอาขอหน่อยมานึกเห็นเนี่ยไม่เห็นมันยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักนี่อันนี้ชั่งแล้ว เอามาเทียบหน่อยดิ เพราะว่าแทนทั้งคู่นี้น่าจะปล่อยๆอันนี้น้ำเงินใช่ไหมไหนยืนดินี่สูงร้อยเท่าไหร่
160
อายุ
17
สูง อายุ
17ครับ
เฮ้ยเราเสียเปรียบอายุอันนี้ได้เปรียบอายุ เอาเราฝาก FC ติดตามกันหน่อยเดี๋ยวจะสมัครคุณ
ครับฝากพี่น้องชาวแม่ฮ่องสอน
เดี๋ยว
มาอยู่จะเพิ่งอยู่ไหมเอา รู้ตัวกี่วันบอกแฟนมวยไปเลยไม่ต้องโกไม่ต้องอาย3 วัน
10 กว่าวัน
10 กว่าวันก็สูสีกันนี่ไม่ใช่แสดงว่ามีรายการอยู่แล้วดิ
ครับ
จะไม่ที่จะชกเดือนหน้าอะไรประมาณนี้ไหมอ๋อแล้วไม่เคยเจอกัน เห็นฟอร์มของพี่เขาไหม เห็นในคลิปเป็นเขาเป็นมวยไง เราอะ เฮ้ย fighter เจอ fighter เลยเหรอเรามีหมัดอะไรพิเศษไหม
พี่เคเดี๋ยวให้ผมพูด
เอาให้พี่อูสัมภาษณ์ดิ
ครับ
ให้อูสัมภาษณ์ดิเอา
มวยคู่ศพเมย ปะทะขวาหมัดตาสัง เพชรหนองคอมใครนับใครใครน็อกใครเย็นนี้แฟนมวยที่อยู่ในกรุงเทพมาติดตามรับชมได้ครับ เพชรภูผานี่ลงนวมกับเหนือเพชรสิทธิ์เจแดงหรือเหนือเพชรกีฬาสปอร์ต
ครับ
ปั้มเป็นคู่ปั้มส่วนเพชรหนองคอม ปั้มกับชาติเพชรเล็กปอพรคุณยิมลงนวมกับชาติเพชรเล็ก ใครนับใครใครน็อกใครติดตามได้ครับวันนี้นะครับ นับน็อกยก5รับ 10,000 บาท ยก4เป็นรองยก5พลิกชนะรับอีก 10,000 บาท คู่แล้วก็คู่ไหนดูเดือดนะครับรับอีกคนละ 10,000 บาท ยังไงฝากขอแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักโปรแกรมเมอร์หนุ่มสู่โปรโมเตอร์ป้ายแดงราชดำเนินพัชรภูลทา ครับยังไง ถ้าพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดวันนี้มาไม่ได้ก็ติดตามได้ทางเพจราชดำเนิน และเพจเพชรพัชระอะคาเดมี่และขอขอบคุณ เพจต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเด็นเด็ดและหลายๆเพจที่ช่วยกันแชร์นะครับครับขอบคุณครับ
ครับอ้าว
ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เก็บมาฝากเพื่อนๆกันครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ นี่พี่เลี้ยงก็ไม่ธรรมดานะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์หน่อยมีใครรู้จักพี่เลี้ยงหรือเปล่าคอมเมนต์มาหน่อยครับ <laughs> เป็น challenge กันเล่นๆแล้วกันนะครับส่วนตัวผมนี่เป็น FC ของนักมวยคนนี้นะครับ พี่เลี้ยงนะสำหรับพี่เลี้ยง เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับฝากกดติดตามให้ถึง 5,000 Subscribe ด้วยนะครับ